สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของสยามเมืองยิ้มนะคะ ในความเป็นเจ้าบ้านนะคะ ในความเป็นเจ้าบ้าน เราในฐานะผู้ให้บริการทางการท่องเที่ยว เราควรที่จะพิจารณาอะไรบ้าง สำหรับประเทศไทยก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง ในการใช้อัธยาศัยไมตรี และการต้อนรับของผู้คนในท้องถิ่นในการต้อนรับนักท่องเที่ยว ซึ่งเป็นทรัพยากรทางการท่องเที่ยวหลักที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นยิ้มสยามหรือความเอื้ออาทรในการช่วยเหลือนักท่องเที่ยว ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศได้ปีหนึ่งเป็นจำนวนมากนะคะ ส่งผลให้นักท่องเที่ยวที่เคยมาประเทศไทยแล้วกลับมาเยือนซ้ำอีกหลายครั้ง ในทางสถิติเนี่ยเราได้ค้นพบว่า ข้อมูลที่เราเก็บนะคะ ในการบริหารการจัดการการท่องเที่ยว เราได้พบว่าการที่เราจะได้ลูกค้าใหม่นะคะ การที่เราจะได้ลูกค้าใหม่ เราจะต้องลงทุนในการที่จะ โฆษณา เพื่อจะได้ลูกค้าใหม่เนี่ย ต้นทุนในการหาลูกค้าใหม่แพงกว่าต้นทุนในการรักษาลูกค้าเก่ามากกว่า หก เท่านะคะ ดังนั้นจึงเป็นประเด็นสำคัญที่ว่าเราจะทำอย่างไรที่เราจะสามารถที่จะทำให้ผู้คนที่เคยมาเยือนเราแล้วกลับมาเยือนซ้ำ เนี่ยนะคะ ทำให้เกิดสภาวะ repetitive customer ลูกค้ากลับมาอีก อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ประเทศไทยทำสำเร็จ ผ่านการยิ้มนะคะ Land of Smile นะคะ ผ่านความเอื้ออาทรในการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวอัธยาศัยไมตรี มีลักษณะของจิตวิทยาอย่างหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะ คือเรื่องของการมี compassion นะคะ เป็นลักษณะของการที่เราเนี่ย ตระหนัก แล้วก็เอื้ออาทรต่อปัญหาที่เกิดกับผู้อื่น เรามี ความใส่ใจ เรามีความปรารถนาที่อยากจะให้เขามีความสุขนะคะ โดยที่เรายินดีที่จะช่วยเหลือผ่าน การปฏิสัมพันธ์ผ่านบทสนทนา ที่ เต็มไปด้วยความห่วงใย นะคะ รูปแบบของประโยคที่จะออกมาก็จะออกมาเป็นลักษณะของคำว่า มีอะไรที่เราจะช่วยเหลือได้ได้บ้าง นี่เป็นลักษณะสำคัญของคนไทยนะคะ ที่แสดงให้เห็นถึงความเอื้ออาทร เห็นถึงความ เต็มใจช่วยเหลือนะคะ ทรัพยากรอื่นๆที่น่าสนใจในในประเทศไทย เราก็ได้พบว่าเรามีทรัพยากรทางการท่องเที่ยวด้านความบันเทิง ด้านความเพลิดเพลิน ทรัพยากรทางการท่องเที่ยวประเภทนี้เนี่ยจะหมายถึงสถานที่หรือกิจกรรมที่สร้างความบันเทิงเป็นหลัก สร้างความเพลิดเพลินให้แก่นักท่องเที่ยวทุกประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวประเภทใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น Luxury เป็น Medium Class เป็น Economy Class นักท่องเที่ยวเหล่านี้ก็ชอบความบันเทิงประเภทนี้เหมือนกัน อันได้แก่ สวนสาธารณะ สวนสนุก แหล่งบันเทิงยามค่ำคืน โรงละคร โรงภาพยนตร์นะคะ ในประเทศหลาย ๆ ประเทศ เช่น ประเทศอังกฤษ หรือประเทศสหรัฐอเมริกา จุดท่องเที่ยวที่เป็นทรัพยากรที่เป็นแรงดึงดูดสำคัญเลยก็คือโรงละครต่างๆนะคะ การแสดงโอเปร่า การแสดงนะคะ ละคร เวที ซึ่งน่าสนใจ ตั๋วขายดีมากค่ะ มีคนจำนวนมากที่เดินทางไปยังเมืองนั้นๆ city นั้นๆ เพื่อที่จะไปชมละครการแสดงสดนะคะ สถานที่เหล่านี้ต้องใช้เงินทุนสูงแน่นอนนะคะ โรงละครเป็นสถานที่ต้องใช้เงินทุนสูง ส่วนใหญ่จึงเป็นการลงทุนของภาคเอกชน มีเพียงส่วนน้อย เช่นพวกสวนสาธารณะ สวนสัตว์ที่เป็นการลงทุนของภาครัฐ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาถึงก็คือในเรื่องของผลกระทบ แล้วก็การตอบแทน ซึ่ง ค่าเข้าก็จะแปรเปลี่ยนไป ถ้าเป็นสถานที่ที่ถูกสร้างโดยรัฐบาลภาครัฐนะคะ ก็จะมีค่าเข้าในราคาถูก เช่น สวนสาธารณะในประเทศไทย สวนหลวงรเก้าเป็นต้นนะคะ พื้นที่เป็นร้อยไร่ มีบริเวณที่ให้เราพักผ่อน มีกิจกรรมต่างๆที่ให้เราสามารถทำร่วมกับครอบครัวได้นะคะ ค่าเข้าก็จะไม่แพง ถ้าอาจารย์จำไม่ผิด คนละสิบบาทนะคะ หลังเก้าโมงเช้า ถ้ามา มาก่อนก็ไม่ต้องเสียค่าเข้า เพราะถือว่ามาออกกำลังกาย แต่หลังจากนั้นถือว่ามาเป็นการท่องเที่ยว ก็จะเก็บค่าเข้าชม ค่าเข้าชมสวนคนละหนึ่ง คนละสิบบาท แล้วก็รถยนต์ น่าจะประมาณ ยี่สิบ หรือ ห้าสิบ บาทนะคะ ซึ่งไม่แพงนะ เมื่อเทียบกับการเข้า สวนสัตว์หรือว่าสวนที่ออกแบบโดยเอกชน ค่าเข้าหนึ่งคนเนี่ยอาจจะประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท ต่างกันมากหลายเท่านะคะ ทรัพยากรทางการท่องเที่ยวประเภทนี้ที่เป็นที่นิยมแพร่หลายไปทั่วโลก เช่น Disney World นะคะ น่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นทรัพยากรสร้างความบันเทิงความเพลิดเพลินแล้ว คนจำนวนมากก็อยากจะไป สวนสยาม Safari World นะคะ สวนสัตว์ เปิดนะคะ เขาเขียวสวนสัตว์ต่างๆ ดิสโกเทค การแสดง Tiffany Show ที่พัทยานะคะ การแสดงของสาวประเภทสอง ค่าเข้าก็หลายร้อยนะคะ มีความเพลิดเพลิน มีความตื่นตาตื่นใจ มีการแสดงที่น่าสนใจ Disney World ก็จะมีในหลายๆประเทศ รวมถึงมีโรงแรมที่อาศัยเป็นที่พักนะคะ ขนาดใหญ่ อยู่ใน Disney World ด้วย หรืออยู่ใกล้ๆไม่ไกลมาก จุด ของ Disney World เป็นทรัพยากร man-made เพื่อสร้างความบันเทิง ความเพลิดเพลิน ดึงดูดนักท่องเที่ยวปีหนึ่งมหาศาลนะคะ น่าเสียดายที่ประเทศไทยไม่ได้เป็นประเทศที่มีตำแหน่งที่ตั้งของ Disney World นะคะ ใกล้ๆเราก็เป็นประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วนี่เป็นส่วนหนึ่งของทรัพยากรทางการท่องเที่ยวที่น่าสนใจค่ะ และพบกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ